ได้ยินหรือเปล่าวะแอบส่องก่อน เผื่อตาไม่มองแต่ว่าหูฟังอยู่เนี่ยพูดได้ยินชื่อไม่ได้เลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 19 ท่านนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากร้านผลไม้ด้วยนะคะ ร้านผลไม้น้องมีตัง Channel ด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนผลไม้น้องมีตังด้วยนะคะ จะได้เป็นค่า เป็นค่าลิ้นพันกันแล้วนะคะ เป็นค่านมค่าขนมของน้องมีตังเด้อ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่ๆท่านที่ สนับสนุนแล้วก็อุดหนุนผลไม้ของน้องมีตังด้วยนะคะ ตอนนี้ใช้ให้ไป เอาน้ำมาให้แม่กินแล้วดูสิ อีกกี่ชั่วโมง อีกกี่ชั่วโมงนะคะ น้ำถึงจะมาถึงแม่ ดูสิ ดูสิ <laughs> ดูกันสิว่าอีกกี่ชั่วโมงน้ำจะมาถึงแม่เนาะ นี่ขนาดถอยออกมาแล้วนี่ จะซูมเข้าซูมออก โอ้หนูว่าเอาตรงนี้แหละพอละไม่ต้องซูมเข้าซูมแม่วีสวัสดีจ้าแม่วี มาละมาละ มาละ คนที่บอกพ่อเอกอยากกิน KFC แซลมอน มาละ <laughs> อย่าบัดเหนียวเลย นั่นนั่น ตาให้พ่อเอกทำเสียงนี่แหละ นั่นนั่น ขอเสียงนะครับ <laughs> เอ้ย เสียงพ่อเอก
ถ้าเสียงบ่ใหญ่กันล่ะ
เอ๊ะนั่นน่ะ
จะลองขอไม้เบิ่ง
ขอเสียงนะครับ <laughs> โอแมนละ
แหม
ชัดมากเลย ไม่ใช่แล้วชัดมากเลยอันนี้ ทางโค้กเป๊ปซี่มาเลี้ยงควานได้เลยค่ะ ขวดใหญ่3ขวด พี่แต้วบอกว่าเลี้ยงน้ำโค้กขวดใหญ่3ขวดนะคะเป๊ปซี่ขอบคุณครับโอ้ยหนองามเถอะ ไปสั่งติล่ะ ไปสั่งเอาตัว
โอ้ไป
จักบาทวะ
ซื้อน้ำโคกลายยาต้มแม่
<laughs> กันนั่นละขวดใหญ่นะ3ขวด
เอาที่นี่มันมีขวดใหญ่
บัวขวดหน่อยกับ บ่มีหรอกมั้ง มองไปคือหล่นอยู่ <laughs> ขายน้ำจังไดวะมองไป ว่ามีน้ำเลยนะ บ่แม่นไม่ไต่กินเบิดแล้วบ่อยู่นี่ก็ได้ ขวดใหญ่3ขวดเท่าไหร่ เสียงพ่อเอกเปลี่ยนไป ใช่ได้จังหวะเลยนะน้องต้าเท่าไหร่คะเดี๋ยวโอนจักบาทตะ อะ
อย่างนะ
จักบาท
2,400
<laughs> พี่แต้วตาบอก2,400
น้ำโคกน่ะ2,000 น้ำแข็งอีก400
เออ เออ จบไหม <laughs> เคลียร์ ฮะ อ้าวจะกลับแล้วเหรอ โอ้เอา ยังมองหาอยู่เนี่ยว่าจะกลับหรือยัง
ไหนล่ะสับปะรดที่กระเด็นไปอ่ะ
เก็บแล้ว <laughs> จะกลับแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วเนาะเจิมแล้วโลดทองแล้วปัดรังควานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เฮงๆปังๆนะคะ พี่
ค่ะ
สายทิพย์นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะอะไรเนี่ย
จ้า
ได้พระพิฆเนศได้รูปไปด้วยนะคะ แล้วมาหาพ่อเอกอีกเด้อขอให้กลับไปแล้วเฮงๆปังๆนะคะ
สาธุค่ะ
เดินทางปลอดภัยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนี่ ได้พระพิฆเนศสั่งของไปด้วยนะคะ น่ารักมากๆ มีขนมมีอะไรมาฝากด้วยนะคะ นี่นะคะ ป๊าด ขายที่ได้จะโอนให้นะต้า25,000เพิ่นว่าจ้า พี่แต้วบอกเดี๋ยวขายบ้านอยู่สุรินทร์ก่อนเด้อ เฮ้ย บ้านไผว่าบ้านนั่นบ่แม่นหัว ผิดบ้าน <laughs> บ้านใครวะ <laughs> ผิดบ้านละ หรือใช่วะ
จุบปากเลยปาก จุบปากเลยจุบปากเลย
<laughs> พี่แต้วปวดใจ โอ้ที่ตราด โอ้ ลืมที่เลย ลืมเลย